สำหรับใครนะคะที่ต้องการที่จะเปลี่ยนปุ่มสมัครสมาชิกเนี่ยเป็นเมนูอื่นหรือต้องการลบปุ่มสมัครสมาชิกเนี่ยไม่ให้โชว์นะคะ เราก็สามารถที่จะทำได้ ซึ่งในส่วนของเครื่องมือสร้างรายได้ในส่วนของ การสมัครสมาชิกเนี่ยนะคะ ก็เป็นช่องทางที่จะสร้างรายได้ให้กับเราเนี่ยอีกทางหนึ่งสำหรับเพจที่มีคนติดตาม แล้วก็อยากมีคนที่จะสนับสนุนเพจนะคะเป็นรายเดือนนะคะ เขาก็สามารถที่จะกดสมัครตรงนี้ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยสมัครไปแล้ว แล้วไม่ต้องการให้โชว์ ไม่ต้องการผู้สนับสนุนเพจนะคะ ก็สามารถที่จะซ่อนปุ่มตรงนี้ได้นะคะ หรือเปลี่ยนปุ่มเป็นปุ่มอื่นได้ แต่ไม่สามารถที่จะยกเลิกเครื่องมือการสร้างรายได้ตรงนี้ได้นะคะ วิธีการเปลี่ยนปุ่มหรือลบปุ่มนะคะ เราก็กดไป ที่เปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนFacebook ของเราเนี่ยให้เป็นโปรไฟล์เพจซะก่อนนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เราไปที่ขีด3ขีดนะ แล้วก็กดแก้ไขปุ่มดำเนินการนะคะ เราจะกดลบปุ่มตรงนี้ก็ได้ หรือจะกดเปลี่ยนปุ่มตรงนี้ก็ได้เปลี่ยนเป็นส่งข้อความแล้วกันนะคะ ก็กดบันทึกไป แล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะสลับโปรไฟล์มาเป็นโปรไฟล์ของ เราตามปกตินะคะ เห็นไหมคะ จากปุ่มที่เป็นสมัครสมาชิกก็จะขึ้นเป็นส่งข้อความแล้วนะคะ ซึ่งเราสามารถที่จะเปลี่ยนกลับได้นะคะ เปลี่ยนกลับก็ทำตามวิธีเดิมเลยนะคะ ไปที่แก้ไขปุ่มดำเนินการนะคะ แล้วก็กดเปลี่ยนปุ่มนะคะ เป็นสมัครสมาชิกเหมือนเดิม นะ ก็แล้วแต่ว่าจะเปลี่ยนปุ่มซ่อนปุ่มลบปุ่มทำได้หมดนะคะ ก็ลองทำตามวิธีนี้ดูนะ